สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มีดพับตัวใหม่อีกตัวหนึ่งมา เป็น GANZO G เจ็ดสองเก้า สีดำนะครับ ก็อย่างเช่นเคย ผมก็ใช้งานไปบ้างแล้ว เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับ นี่นะครับ GANZO Firebird ก็มีซองกันความชื้น แล้วก็ผ้าเช็ด ตัวนี้ผมก็ได้มาประมาณ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย นิดๆ ก็ดูกันเลย นี่นะครับ ก็ใช้งานมาแล้วครับ ก็จะเห็นรอยบิ่นนิดนึงที่ผมใช้มา สวยเลย ตัวนี้เป็นระบบ Assist Lock นะครับ เท่าที่อ่านดู ระบบนี้ผมก็เพิ่งเคยแบบซื้อใช้เหมือนกัน ถือว่าลื่น ลื่นมากครับ วัสดุใบมีดก็เป็น สี่สี่ศูนย์สี่ มีรหัสระบุไว้อยู่ครับ กับชื่อรุ่น ด้ามก็จะเป็น จี สิบ ตามข้อมูลที่ผมได้อ่าน นี่ก็มีรู เอาไว้สลับคลิปเหน็บสลับได้เผื่อใครแบบไม่ถนัด ก็รีวิวในฐานะที่ผมเป็นผู้ใช้งานนะครับ ก็ได้ ก็ไม่ได้รู้เรื่อง อ่า วัสดุหรืออะไรมาก ตัวนี้ถ้าจะให้คะแนนผม ให้คะแนนความสวยประมาณ เจ็ด แล้วกันครับ ความทนทานผมว่า ผมให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันครับ พอใช้ไป มันก็บิ่นนิดนึง ใช้งานไม่ได้ ไม่ได้หนักมาก แต่เดี๋ยวไปรับ รับเอาก็น่าจะหาย สี่สี่ศูนย์ นี่เห็นเขาบอกว่ารับ รับง่าย ถามว่าโดนบาดไหมก็โดนจะเหลือเหรอ ผมโดน โดนไปแล้ว <laughs> คมใช้ได้ หลังจากได้มา แต่ตอนนี้ก็ความคมก็เริ่มหายไปบ้าง ผมรู้มาว่าเวอร์ชันแรกๆเนี่ย ไอ้ ไอ้วงกลมตรงเนี้ยเป็นเหมือนมีดแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง เป็นวงกลม และรุ่น รุ่นถัดไปก็เขาก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้ครับ ก็เปิดปิดลื่น ลองไปซื้อกันมาได้ครับ ผมเห็นตามแอปดังก็มีขายกันอยู่ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบมีดทรงนี้เท่าไหร่ แต่ก็ลองเปิดใจซื้อดู เห็นว่าเขาบอกใช้ดี แล้วก็รุ่นนี้ก็มีคนซื้อกันเยอะ ผมก็ชอบพวกมีดแบรนด์ แบรนด์ฝรั่งมากกว่า อันนี้เป็นมีดแบบแบรนด์จีน แต่ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ หลังจากที่ซื้อมา ก็ใช้งานเอนกประสงค์ได้ทั่วไปครับ หรือใครชอบสะสมก็ลองซื้อดูครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ทนมากสำหรับผมนะ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้งานยังไง น้ำหนักเท่าที่อ่านตามข้อมูลก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ความยาว ประมาณ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ก็ลองไปซื้อดูได้ครับ ราคา เจ็ดแปดร้อย หรือบางร้านผมเห็นก็ขาย เก้าร้อย อะไรแบบนี้ครับ มีดแบรนด์จีน เหมาะกับใช้งานทั่วไปครับ ลับคมได้ง่าย ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ